ผมต้องเลือกอยู่กับพ่อหรือว่าแม่แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นเหรอครับ แล้วถ้าผมเลือกทั้งคู่พ่อกับแม่จะกลับมาอยู่ด้วยกันกับผมไหมครับ
ตอนพยานอยู่กับคุณพ่อมีความสุขไหมครับ
แล้วตอนอยู่กับคุณพ่อหนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ พ่อไม่ค่อยบ่นตามใจผมทุกอย่าง อยากเล่นเกมก็เล่นด้วย อยากได้อะไรก็ซื้อให้ อยากไปไหนเขาก็พาผมไปครับ
พยานชอบอยู่กับพ่อไหมครับ
ชอบไหมคะเวลาอยู่กับคุณพ่อ
ชอบครับ ผมรักพ่อ
ถ้าพยานรักพ่อแล้วเมื่อกี้ที่พยานบอกว่าอยากอยู่กับคุณแม่ต่อรู้ไหมว่าทำให้พ่อเสียใจ
ทนายโจทก์อย่ากล่าวโทษเด็กระวังคำพูดด้วย เปลี่ยนคำถามใหม่
ช่วยถามพยานทีครับว่าเมื่อกี้ที่พยานบอกว่าอยากอยู่กับคุณแม่ต่อพยานรู้ไหมว่าอาจจะไม่ได้เจอคุณพ่อบ่อยๆ
หนูรู้ใช่ไหมคะว่าถ้าหนูเลือกที่จะอยู่กับคุณพ่อหรือคุณแม่แล้วเนี่ยหนูอาจจะมีโอกาสได้เจอกับอีกฝ่ายหนึ่งอะน้อยลงนะคะ
รู้ครับ ทีนี้ผมขอถามบ้างได้ไหมครับ
ให้เขาถามได้เลยค่ะ
ท่านครับพยานต้องเป็นคนตอบคำถามไม่ใช่หรอครับไม่ใช่ถามคำถาม
ทนายโจทก์คดีที่เรากำลังตัดสินตอนนี้มันมีผลกับชีวิตของเขาเขาควรมีสิทธิ์ถามค่ะพยานอยากถามอะไรถามมาได้เลยค่ะ
หนูอยากรู้อะไรหนูถามได้เลยค่ะ
ผมต้องเลือกอยู่กับพ่อหรือว่าแม่แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นเหรอครับ แล้วถ้าผมเลือกทั้งคู่พ่อกับแม่จะกลับมาอยู่ด้วยกันกับผมไหมครับ
ถ้าหนูเลือกแบบนั้นศาลก็จะพิจารณาให้พ่อและแม่หนูปกครองหนูทั้งคู่แต่ศาลไม่มีอำนาจจะให้เขากลับมาอยู่ด้วยกันหรอกนะคะเพราะเขาได้หย่าขาดจากกันแล้ว
ถ้าหนูเลือกแบบนั้นศาลก็จะอนุญาตให้คุณพ่อกับคุณแม่ปกครองหนูร่วมกันแต่ศาลไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับให้คุณพ่อกับคุณแม่กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกนะคะเพราะทั้งสองท่านได้หย่าขาดกันแล้ว
แต่ถ้าผมเลือกพ่อหรือไม่ก็แม่คนใดคนหนึ่ง อีกคนก็จะเสียใจ
ศาลจะมีวิธีบอกอีกฝ่ายให้เข้าใจทุกคนจะยอมรับการตัดสินใจของหนูนะคะหนูไม่ต้องกังวลค่ะ
งั้นผมขอเลือกไม่อยู่กับใครเลยได้ไหมครับ ผมจะอยู่คนเดียวแล้วให้พ่อกับแม่มาเยี่ยมผม
คงทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ หนูยังเป็นผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังไงก็ต้องมีผู้ดูแลที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าหนูยังเป็นผู้เยาว์แล้วก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย ยังไงก็ต้องมีผู้ใหญ่ที่ดูแลหนูตามกฎหมายค่ะ
แต่ผมไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียใจเพราะผม ผมไม่อยากเลือกระหว่างพ่อกับแม่ ผมอยากให้พ่อกับแม่มีความสุข